ก้าวสู่สุขภาพดีด้วยกายภาพบำบัดหลังโควิด สิบเก้า วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทางกายภาพบำบัดสำหรับคนที่เคยป่วยจากภาวะติดเชื้อโควิดเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายและสมรรถภาพของปอด อาการหอบเหนื่อยเป็นเพราะเนื้อเยื่อปอดยังไม่กลับคืนสู่สภาพปกติ การแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนในปอดทำได้ลดลง วิธีช่วยคือการจัดท่าในขณะที่หอบเหนื่อย ศีรษะสูง หนุนหมอนหลายใบ จะนอนหงายหรือนอนตะแคงก็ได้ ท่านี้ช่วยให้มีการระบายอากาศในปอดดีขึ้น นั่งหรือยืน โน้มตัวไปด้านหน้า หรือพักศีรษะบนหมอนตามรูป หรือยืนหลังพิงกำแพง การหายใจ เราควรฝึกการใช้กล้ามเนื้อกระบังลมเป็นหลักในการหายใจ การหายใจที่ดี ควรหายใจเข้าช้า ลึกและผ่อนคลาย เริ่มต้นฝึกในท่านั่งหรือนอน วางมือไว้ที่หน้าท้อง อีกมือหนึ่งไว้ที่หน้าอก หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ สบายๆ ให้ท้องพองออกจนรับรู้ได้จากมือที่วางบนท้อง หายใจออกทางปาก โดยการห่อปากคล้ายการเป่าเทียน อย่างช้าๆ ฝึกการหายใจประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง แล้วมักทำซ้ำ สองถึงสาม รอบทุกชั่วโมง ถ้ามีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ ให้หยุดพัก จนอาการดีขึ้น จึงเริ่มฝึกใหม่ ในช่วงแรกที่เหนื่อยง่าย ควรจัดกิจวัตรประจำวันที่เหมาะสม เพื่อลดอาการหอบเหนื่อยที่ไม่จำเป็น ตั้งเป้าหมายไม่เกินระดับเหนื่อยมาก โดยการ หนึ่ง ผ่อนแรงด้วยการปรับท่าทาง ไม่ควรอยู่ในท่ายืน ก้มตัว หรือย่อตัว สอง เริ่มทำงานที่ใช้แรงน้อย ไม่ควรทำงานหนัก มีช่วงพักผ่อน บางอย่างขอให้คนอื่นช่วยทำ การดูแลพื้นฐานของสุขภาวะ หนึ่ง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ควรงดตัวกระตุ้นต่างๆ เช่น กาแฟ แอลกอฮอล์ สอง ทานอาหารที่มีประโยชน์ และดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกาย สาม การออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายกลับมาแข็งแรง ระดับของการออกกำลังกายที่เหมาะสม เรามีวิธีการทดสอบความเหนื่อยของร่างกายได้ง่ายๆ ด้วยการพูดเป็นประโยค ขณะออกกำลังกาย ประมาณ สิบสอง คำ ตัวอย่าง กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้าให้ ห้าให้ ระดับความหนักที่เหมาะสม คือเมื่อมีอาการเหนื่อยเล็กน้อย โดยพูดจบประโยคได้ แต่ต้องหยุดพักหายใจหนึ่งหรือสองครั้ง เริ่มด้วยการอบอุ่นร่างกาย หรือการวอร์มอัพ ควรออกกำลังกายแบบเบาๆ ห้า นาที การเพิ่มระดับความหนัก การออกกำลังกาย หนึ่ง ท่าเขย่งเท้าขึ้นลง เท่าที่ทำได้ จนเพิ่มถึง สิบ ครั้ง สอง ท่านั่งย่อเข่า ยืนขึ้น สาม ท่าย่ำเท้าอยู่กับที่ ยกขาซ้ายขวาสลับกัน โดยพยายามยกขาให้สูงเท่าที่ทำได้ สี่ ท่าฝึกเท้าก้าวขึ้นลง ก้าวเท้าขวาก่อน ขึ้นลง สิบ ครั้ง สลับใช้เท้าซ้ายนำ สิบ ครั้ง ยกน้ำหนักเบาและน้อยครั้ง สิบ ครั้ง เพิ่มเซต เพิ่มน้ำหนัก การเดินออกกำลัง ทางที่ราบพื้นผิวเรียบ เพิ่มระยะทาง เพิ่มระยะเวลา เพิ่มความเร็ว เดินในที่ชันขึ้น เป้าหมายคือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ อย่าลืมออกกำลังกายเบาๆช่วงท้าย เพื่อการคลายอุ่นประมาณ ห้า นาที เพื่อช่วยลดอาการบาดเจ็บ และช่วยให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ขอแนะนำให้จดบันทึกหรือทำไดอารี่ จะทำให้มั่นใจและมีกำลังใจ หลังภาวะติดเชื้อโควิด เราสามารถมีสุขภาวะที่ดี โดยเริ่มจากวันนี้เพื่อก้าวไปสู่สุขภาพดีขึ้น ข้อระวัง ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวที่เสี่ยงต่อการล้ม หรือมีอาการคลื่นไส้ เวียนศีรษะ หน้ามืด หายใจลำบาก เหงื่อออกมาก เจ็บหน้าอก ควรปรึกษาแพทย์ และขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากนักกายภาพบำบัดได้